สมาชิกถามมาเจอเพลี้ยหอยที่ต้นฝรั่งกำจัดยังไงวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยืนนะครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับสมาชิกที่ได้มีการมาตั้งคำถามไว้นะครับว่า เขาเจอตัวอะไรแปลกๆนะครับที่ขั้วผลฝรั่งนะครับแล้วก็ที่ต้นฝรั่ง ทีนี้ผมก็เลยดูภาพจากที่เอามาคอมเมนต์นะครับก็พบว่าสมาชิกท่านนี้ เจอในเรื่องของแมลงศัตรูพืชหนึ่งตัวที่จะไม่ค่อยได้เกิดเท่าไหร่นะครับกับฝรั่งแต่ก็จะมีพบบ้างเพราะว่า ตัวนี้เองมันอยู่ในตระกูลที่เรียกว่าเป็นแมลงศัตรูพืชที่เป็น อยู่ในกลุ่มปากดูดนะครับเพราะว่ามันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นยอดฝรั่งผลฝรั่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ขั้ว ฝรั่งนะครับแล้วก็ผลฝรั่งทำให้ ผลฝรั่งของเราเนี่ยเวลาห่อไปแล้วนะครับจะไม่ได้ผลที่สมบูรณ์เพราะว่ามันเกิดการที่เรียกว่า ถูกดูดกินน้ำเลี้ยงไปก็ทำให้ ผลฝรั่งเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แล้วก็จะเรียกว่าผลยังไม่ทันแก่มันก็คือ มันก็จะแคะแกนไปนะครับเพราะว่ามันจะดูดกินตั้งแต่ขั้วผลตรงนี้ก็คือดูดกินน้ำเลี้ยงทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องอธิบายว่า มันมีที่จะมาอยู่กับต้นฝรั่งเราได้แล้วคราวนี้ ที่สมาชิกเจอนะครับก็ถามว่า จะจัดการกับมันยังไงเพื่อ ไม่ให้ ตัวเพลี้ยพวกนี้นะครับมาอยู่ที่ ผลฝรั่งกับต้นฝรั่งนะครับก็ต้องบอกว่าเพลี้ยหอยเนี่ย มันมาอยู่ได้นะครับก็เกิดจากการที่เรียกว่า มีพาหนะในการนำพานะครับผมเรียกพาหนะก็คือมันขนส่งนั่นเองไอ้พวกนี้ก็คือ พวกมดต่างๆไม่ว่าจะเป็นมดแดงมดส้มมดแดงไฟมดดำพวกนี้นะครับ จะพาเอา เพลี้ยพวกนี้นะครับมาอยู่ที่ยอดฝรั่งอยู่ที่ขั้วฝรั่งอยู่ที่ผลฝรั่งของเรานะครับก็จะเกิดการที่เรียกว่าดูดกินน้ำเลี้ยงไปเรื่อยจนผลฝรั่งเนี่ยเกิดความเสียหาย คราวนี้ พอเรารู้แล้วว่ามันมาจากอะไรนะครับเราจะกำจัดมันให้ หายขาดไปจากต้นฝรั่งนะครับก็คือเราจะใช้สารที่เราเคย พ่น เพลี้ยแป้งนะครับก็คือไทอะม็อกแซมไทอะม็อกแซมเนี่ย ก็ถ้าสามารถพ่นได้ไม่ว่ามือใหม่มือเก่ามือใหม่มือเก่าเนี่ยหมายถึงว่าถ้ามือใหม่กลัวต้นไม้อาจะถูกผลกระทบจากสารที่มีน้ำมันเป็นตัว ผสมทำละลายอย่างพวกอะบาแมกตินพวกนี้ ก็อาจจะมีผลทำให้ยอดไหม้ยอดหงิกอะไรแบบนี้นะครับก็กลัวไปหมดเพราะว่ามือใหม่แต่สำหรับไทอะม็อกแซมที่เป็นสารกำจัดได้ทั้งเพลี้ยหอยนะครับเพลี้ยแป้งพวกนี้ ที่ผมเคยเอามาแนะนำกำจัดเพลี้ยแป้งเนี่ยมันสามารถกำจัดเพลี้ย หอยตัวนี้ได้นะครับก็คือให้พ่น โดยผสม สารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้ มันไปเคลือบเกราะป้องกันของเพลี้ยหอยพวกนี้แล้วสารจะดูดซึมผ่านกระดองมันเข้าไป ต้องบอกว่ามันมีกระดองคล้ายเต่านะครับจะเป็นนูนๆออกมาคล้ายๆถ้าเกิดใครเคยไปทะเลมันจะเป็นเหมือนเพียงเพียงหินที่มันอยู่เกาะตามเสาไงแต่ไอตัวนี้เพลี้ยหอยเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่าเพียงหลายหลายสิบเท่านะครับ เวลาเราเห็นเนี่ยก็ให้รู้ได้เลยว่าไอตัวนี้คือเพลี้ยหอยนะครับแล้วเราไม่ได้เจอแค่ในฝรั่งอย่างเดียวต้นมะละกอเนี่ยมันก็ชอบไปอยู่แต่เพลี้ยหอยแบบนั้นที่อยู่กับต้นมะละกอจะเป็นตัวแบนๆนะครับถ้าชื่อทางวิทยาศาสตร์ในการแยกกลุ่มเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับแต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าเออไอพวกนี้ที่เราเจอมันคืออะไรแล้วกำจัดยังไงดีกว่าจะได้เอาไปกำจัดได้ถูกต้องก็คือสารไทอะม็อกแซมนะครับแล้วก็ใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าสารเร่งซึมพวกนี้เข้าไปนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือพวกไข่ตัวเล็กอะไรพวกนี้ก็ ให้ ใส่สาร white oil หรือ petroleum oil พวกนี้นะครับ เข้าไปด้วยโดยทั้งสองอย่าง อันนี้ผมจะไม่ได้ระบุในเรื่องของการใช้นะครับ ทุกอย่างที่ท่านซื้อมานะครับให้ท่านอ่านทำความเข้าใจฉลากข้างซองให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะทำการผสมนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็ระบุการใช้มาไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นต้องอ่านทำความเข้าใจก่อนแล้วก็จะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ตอบสมาชิกท่านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าท่านเจออะไรแล้วการรักษาทำยังไงเพราะว่า มันไม่ค่อยเจอนะครับแต่ก็มีให้เจอเหมือนกันสำหรับเพลี้ยหอยในฝรั่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดี จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ